ข้างหลังนี้นะครับคือการซ้อมล่าสุดของขุนพลเกรียนผยองของเราก่อนที่ต้องออกไปเยือนทีมเพื่อนตำรวจนะฮะล่าสุดเนี่ยหลังจากที่เปลี่ยนสนามไปไปมาๆหลายต่อหลายรอบด้วยกันนะครับตอนนี้สรุปแล้วนะครับเตะที่เขาพลองสเตเดียมของทีมนกใหญ่ชัยนาท FC เวลา 17 นาฬิกาแหมก็ต้องบอกว่าเป็นงานที่หนักเลยครับเดินทางไปไกลเลยต้องเตะในสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อนนะฮะ วันนี้มีข่าวดีหลายต่อหลายอย่างด้วยกันนะครับอย่างที่เห็นแน่ๆเลยคือเราเห็นวีรวุฒิกาเหยมกลับมาวิ่งได้แล้วละฮะแล้วก็ผู้เล่นขุนพลตัวหลักๆของทีมเราหลายต่อหลายคน ที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนก่อนหน้านี้ทั้งโอ๊ตณัฐพรพันฤทธิ์ใหม่พานุพงษ์วงศานฤพลอารมณ์สวะ ทุกคนกลับมาซ้อมได้ในสภาพที่เกือบ 100% นะครับแต่นี่อาการบาดเจ็บของน้องตองกวินนะฮะ สุดสัปดาห์นี้น่าจะยังนะครับเพราะว่า ดูแล้ว ก็ยังไม่เต็มร้อยสักเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับเบิ้มนนทพันธ์เจียสถาวงศ์นะฮะเขาเคยเป็นอดีตขุนพลของสโมสรเพื่อนตำรวจนะครับแล้วก็จะไปพูดคุยกับมุ้ยธีรศิลป์แดงดา เมื่อตอนต้นซีซั่นนะครับเขาเป็นคนที่ทำประตูสโมสรเพื่อนตำรวจได้ครับผม เนื่องจากเป็นศิษย์เก่าของสโมสรเพื่อนตำรวจนะฮะ
ครับ
ถ้าวัดกันภาษีตอนนี้เราดีกว่าไหม
ผมว่าเราดีกว่านะเพราะได้ความมั่นใจมาจากแมตช์ที่แล้วด้วยที่เรา
อืม อืม
ชนะมา 6-0 ทำให้นักบอลรู้สึกว่ามีความมั่นใจที่จะเล่นและมีความกระหายที่จะเจอกับทีมตำรวจ ผมมองว่า ไปแข่งครั้งนี้สนามก็ไม่ได้เป็น เจ้าบ้านของตำรวจเราสามารถเอาชัยชนะได้เพราะไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกัน
อืม อืม อืม
ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกัน
อืม <laughs> ล็อบบี้แกล้งฮะเต็มเต็ม
ล็อบบี้แกล้ง
<laughs> เพื่อนตำรวจมีจุดดีตรงไหน
จุดดีตรงการแบบว่าเล่นบอลเป็นระบบ
อืม
ช่วยกันเล่นอย่างเงี้ยต่อบอลเท้าสู่เท้าสำหรับของบอลสไตล์ของพี่วังครับจะเป็นแบบเท้าสู่เท้าเสียบอลยากอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมกองหน้าฟิลิปเป้น่ากลัวไหม
ฟิลิปเป้ครับเขาจะน่ากลัวตรงลู
อืม
กหัวครับกับลูกคอมบอลอะไรถ้า pressing ดีๆก็สามารถ
อืม อืม
ได้แต่ตัวที่มีทีเด็ดผมว่ามองตรงที่เป็นอัศวินแมครับเขาจะ
อืม อืม อื ม
เลี้ยงบอลกระชากลากเลื้อยดีครับ
อืม อืมสุดท้ายมั่นใจลึกๆว่าเราน่าจะดีกว่า
ครับผมมั่นใจครับว่าเราดีกว่าครับเพราะได้กำลังใจจากแมตช์ที่แล้วทำให้ความมั่นใจของแต่ละคนมีมากขึ้นครับ จากที่เสมอมา2แมตช์ติดต่อกันเพราะแมตช์ที่แล้วชนะเรามีความมั่นใจที่จะเอาชัยชนะในวันพรุ่งนี้ฝากแฟนบอลเมืองทองครับ
เออ หน้าตาเสื่องซึมหลังจากบีบีและ iPod หาย
ครับก็นิดหน่อยครับมันมือมันขาดไปครับครับผมก็ซึมๆนิดหน่อยครับผม
อ่าฮะแต่ว่าทำไงได้คงตามคืนไม่ได้แหละต้องซื้อใหม่นะ
ครับผมก็ไม่เป็นไรก็ซื้อใหม่เรียบร้อยแล้วครับผม
ก็ต้องมีการระวังตัวเพิ่มมากขึ้นในการไปสนามอื่นๆนะ
ครับผม ใช่ครับเพราะว่าความปลอดภัยบางทีเราระวังแต่ว่าคนมันจ้องจะเอามันก็เอาได้อยู่ดีครับผม
ครับพูดถึงเพื่อนตำรวจฐานะที่เป็นศิษย์เก่าฮะเพื่อนตำรวจณปัจจุบันนี้กับเมืองทองใครมีภาษีมากกว่ากัน
จริงๆก็เมืองทอง
อืม
ดีกว่าอยู่แล้วครับ
อืม
เพราะว่าตอนนี้
อืม
เราก็ ลุ้นแชมป์อยู่ด้วยเพราะว่าบุรีรัมย์ก็สะดุดเป็นเหมือนกันครับก็
อืม
สำหรับทีมเพื่อนตำรวจก็เป็นทีมที่น่ากลัวทีมหนึ่ง
อืม
ครับเพราะว่าเขาเล่นกันเป็นทีมมีระบบดีก็เป็นทีมที่น่ากลัวอีกทีมหนึ่งก็ ประมาทไม่ได้ครับผม
ครับต้องจับตาใครเป็นพิเศษครับ
จับตาครับก็สุรชาติสารีพิมพ์ครับเพราะว่าเขาเป็นกองหน้าที่มีความเร็วขยันวิ่งไล่บอลดีครับผมแล้วก็
อืม อืม
มีมิดฟิลด์ อัศมิงแมร์ครับ
อืม
มีความคล่องตัวสูงก็
ใช่ครับ
น่าระวังสองตัวนี้มากครับผม
ส่วนปกเกล้าหรือ ฟิลิปเป้ยังไม่เท่าไหร่
ก็ปกเกล้าก็โอเคครับแต่ว่า
อืม
จะระวังสุรชาติกับอาซิมิงแมร์มากกว่าครับเพราะว่า
อืม
สองคนนี้จะเป็นตัวเดินเกมรุกมากกว่าส่วน ปกเกล้าเขาจะเล่นเกมรับตัดเกมมากกว่าครับผมครับ
อืมแล้วแท็กติกของเพื่อนตำรวจล่ะครับทีมเนี้ยเราเหมือนจะมีทีมเวิร์กและบอลเท้าต่อเท้าดีด้วย
ใช่ผมครับผมตำรวจก็ทีมเวิร์กดีแล้วก็
อืม
เป็นทีมที่มีพละกำลัง
อืม
วิ่งไม่มีหยุดครับก็เป็นทีมที่เล่นด้วยลำบากอีกทีมหนึ่งครับผมก็ เหนื่อยน่าจะเหนื่อยพรุ่งนี้ครับแต่น่าจะไม่ยากเกินกว่านี้ครับผม
เออ เออ แล้วสนามล่ะครับจะมีส่วนปัจจัยสำคัญไหมทำให้เราเล่นไม่ง่ายอ่ะ อืม
ก็มีส่วนเหมือนกันครับเพราะว่าเป็นสนามแต่เราก็เคยไปเล่นมาแล้ว2 เกมก็น่าจะไม่มีปัญหามากซึ่งตำรวจก็
อืม อืม ก็เคยเป็นเพื่อน
ไม่ใช่สนามที่เคยชินของเขาด้วย
อืม
ก็น่าจะ เหมือนเป็นสนามกลางมากกว่าพวกนี้ครับผม
ครับสุดท้ายฮะก็หวังว่าถ้าไม่ได้ลงตัวจริงจะไปพลิกเกมในครึ่งหลังเป็นตัวสำรองนะเชิญชวนกองเชียร์หน่อยครับน้อง
ครับผม ครับผมก็พรุ่งนี้
อืม
เราเล่นนอกบ้าน
ครับ
ครับแล้วก็ไปไกลด้วยก็ เป็นอีกเกมหนึ่งที่ ซึ่งเราพลาดไม่ได้แล้วต่อหลังจากนี้เราพลาดไม่ได้แล้ว แล้วก็อีกอย่างก็คือบุรีรัมย์เขาก็พลาดเป็นเหมือนกันก็เห็นแล้วในแมตช์ที่เสมอ โอสถในบ้านก็อยากให้ไปเชียร์ให้กำลังใจครับเพราะว่า ผมมั่นใจว่าเรายังมีลุ้นแชมป์เหมือนกันครับผมก็อยากให้ไปให้กำลังใจกันเยอะครับผมครับ
นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่สถิติการยิงเพื่อนตำรวจก็บ่อย ตอนแรกๆก็เป็นคนที่ยิงตามตีเสมอ 1-1 ใช่ไหมครับมุ้ย
ครับ
เพื่อนตำรวจเล่นยากไหมณเวลานี้
ก็ ผมว่าเขาเป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งในแบบไทยพรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้อะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าแบบ
อืม อืมอืม
ผลงานที่ออกมาอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบ
อืม
ไม่ได้แบบสม่ำเสมออะไรเงี้ยแต่ผมว่าการที่เราเจอตำรวจอ่ะมันก็เป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่น่าจะเล่นยากพอสมควร
อืม ครับผมแล้วสนามเผาพลองสเตเดียมเนี่ยเราต้องเดินทางไปไกลไกลเลยฮะกระทบเราไหม
ผมว่าก็อาจจะมีส่วน
เออ
นิดนึงอะครับซึ่งแบบ
ครับ
เหมือนเราเพิ่งแข่งมาจากวันพุธอะไรเงี้ยแล้ววันนี้เราก็เดินทางอีกแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม
มันก็ค่อนข้างเหนื่อยอะไรเงี้ยมันจะมีอาการเหนื่อยบ้าง
อืม แต่เราไปค้างก่อนคืนนี้นะ
ใช่ครับ
อืมแล้วพูดถึงว่าการที่ไปเล่นเขาพลองเนี่ยปัญหาของไฟ มันไม่ค่อยสว่างจะกระทบเราอีกไหม
ก็ เป็นปัญหาหนึ่งอะที่ผมกังวลเพราะว่า
อืม
จากที่เราเคยไปลงทีมมาสองครั้งอะไรเงี้ยอุ่นเครื่องมาสองครั้ง
อุ่นเครื่อง อืม
ก็จะเป็นปัญหาเรื่อง มันอาจจะ สว่างไม่พออะไรเงี้ยมันอาจจะมืดซึ่ง
อืม
บางจังหวะ มันทำให้เราแบบว่า คาดการณ์ผิดอะไรเงี้ยผมว่ามัน
ครับ อืม
ตรงเนี้ยสิ่งที่ผมกังวลที่สุดในการไปเตะเขาพอง
อืมแต่ว่ายังไงก็คือเราก็ต้องคว้าชัยชนะให้ได้นะฮะเพราะว่า บุรีรัมย์เขาก็มีเกณฑ์สะดุดแล้วเหมือนกันนะ
ครับก็
อืม
ผมว่าเราก็ต้องแบบ มุ่งมั่นเหมือนเดิมตั้งใจทำงานหนักเหมือนเดิมเพื่อที่จะแบบคว้าสามแต้มมาอะไรเงี้ย
อืม อืมฮึสุดท้ายครับกองเชียร์คงไปลำบากแหละ <laughs> ถ้าเกิดใครไปก็ขอเชิญชวนให้ไปที่สโมสรนะแต่ถ้าเกิด เป็นนักเตะหรือเป็นกองเชียร์ชัยนาทเนี่ยมาเชียร์เมืองทองนะ
ครับก็ กองเชียร์เมืองทองครับก็
ครับ
ถ้าสะดวกไปอะไรเงี้ยก็อยากให้ไปเชียร์กันเยอะๆอยากได้กำลังใจอะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่สะดวกที่จะเดินทางอะไรเงี้ยก็ส่งกำลังใจไปก็ได้ครับก็พวกผมก็จะทำเต็มที่แน่นอน
เออ ครับ เออ เออ อือฮึ ครับอาจจะเห็นลูกที่12 13ของมุ้ยเพื่อไล่ดาวซัลโวนะ
หวังลึกๆอยู่พี่ครับ
โอเคครับ ยังไงก็ต้องฝากกองเชียร์ของเราด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะต้องเดินทางไปแข่งขันไกลถ้าเกิดใครว่างนะฮะก็อย่าลืมตามไปให้กำลังใจที่สนามเขาพองสเตเดียมจังหวัดชัยนาทด้วยนะครับหรือถ้าเกิดใครไม่สามารถขับรถไปเองก็สามารถจองทริปได้นะฮะติดต่อคุณเก่งได้เลยนะครับเป็น PR ของสโมสรของเรา และก็ฝากประชาสัมพันธ์ถึงกองเชียร์ชัยนาทนกใหญ่พิฆาตด้วยนะฮะว่าอย่าลืมมาให้กำลังใจนักเตะ ขุนพลกิเลนผยองมีผู้เล่นทีมชาติหลายคนเลยล่ะครับนะแล้วจะได้ชมฟุตบอลระดับ5ดาวมันๆติดขอบสนามเลยครับ